ทำมันได้ดีมีเธอในหัวใจ
ให้มันเจ็บเท่าไรมีเธอในหัวใจ
บาดแผลที่มี
ไม่มีวันเลือนหาย
แม้ทรมานแค่ไหน
ขอแค่ไม่ลืมเธอไป
บ่อยครั้งคิดถึงเธอบ่อยครั้งคิดเรื่องเธอ วนเวียนในหัวใจคอยตอกย้ำมันร่ำไป
บ่อยครั้งพยายามทางที่รู้ไม่มีทางที่จะถึงมันสักทีลืมกี่ทีลืมไม่ไหว
เจ็บฉันก็เก็บไว้ทุกอย่างแม้ไม่มีทางได้กลับไป
ถึงจะเจ็บฉันก็เก็บและจะเก็บมันทุกอย่างแม้ไม่มีทางให้กลับไป
จำมันได้ดีมีเธอในหัวใจ
ให้มันเจ็บเท่าไรมีเธอในหัวใจ
บาดแผลที่มี
ไม่มีวันเลือนหาย
แม้ทรมานแค่ไหน
ขอแค่ไม่ลืมเธอไป
ลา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 
ลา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 
ลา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  เจ็บฉันก็เก็บไว้ทุกอย่างแม้ไม่มีทางได้กลับไป
ถึงจะเจ็บฉันก็เก็บและจะเก็บมันทุกอย่างแม้ไม่มีทางให้กลับไป
ลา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 
ลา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 
ทำมันได้ดีมีเธอในหัวใจ
ให้มันเจ็บเท่าไรมีเธอในหัวใจ
บาดแผลที่มี
ไม่มีวันเลือนหาย
แม้ทรมานแค่ไหน
ขอแค่ไม่ลืมเธอไป
ลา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 
ลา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 
ลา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 บ่อยครั้งคิดถึงเธอบ่อยครั้งคิดเรื่องเธอ วนเวียนในหัวใจคอยตอกย้ำนั้นร่ำไป
ขณะนี้กลุ่ม A ได้ทำการทดลอง Process 2 จนเสร็จสิ้นแล้ว ขอให้ทุกคนออกจากพื้นที่ทดลองนี้ได้
ทำมันได้ดีมีเธอในหัวใจ
สนุกมากครับมันมากเต็มที่ครับ เจ็บนิ้วด้วยกีตาร์บาดสายกีตาร์บาดนิ้ว ไม่ว่าผลจะเป็นไงผมก็เต็มที่ครับ ผมโอเค
สบายใจครับ โล่ง ทุกอย่างมันดูเร็วจังเลยอะรู้สึกว่าแบบ ตั้งแต่วันที่ทำเพลงนี่คือแบบมันดูนานจังเลยอะเวลาที่อยู่ข้างบนได้โชว์มันแป๊บเดียวเองอยากจะโชว์อีกด้วยซ้ำเพราะว่า ชอบมันมากๆเลยอะ
ได้เลยนี่คือกลุ่มสุดท้ายนะ
เหมือนรู้สึกว่าเขาตีความเพลงจดจำของ Only Monday ในแบบที่มันแบบอบอุ่นขึ้นใหม่ขึ้น
ไม่ แต่ความจริงเราต้องคุยกันก่อนว่าจริง ๆ แล้วการที่ cover หรือ arrange เนี่ย มันควรจะไปไกลได้ถึงขนาดไหนหรือจริง ๆ แล้วมันควรจะแบบมีกลิ่นของต้นฉบับอยู่นิดนึงจะดีกว่าหรืออะไรคือความการที่เราแบบคืออันนี้มันคือความชอบแหละมันไม่มีคะแนนเนาะแต่คือ่แค่ความจริงแต่ละคนมันก็คิดไม่เหมือนกัน
ไม่อะไม่ ใช อืม
อยากรู้ว่าแต่ละคนมัน feel ไหน
คือจริง ๆแล้วเวลาเราทำ arrangement อะเวลาเขาทำเพลงใหม่มาสิ่งที่มันที่ส่วนใหญ่เราจะมองว่าเพลงที่ทำ arrange ใหม่มา มันดีหรือแย่คือเรามักจะมองว่าเพลงมันไม่มีเพดานหรอกมันไปไหนก็ได้
เออ
เขาแค่รู้สึกหรือไม่รู้สึก ปัญหาคือบางครั้งอะเนื้อเพลงมันเล่าเรื่องหนึ่งแล้วเราพยายามทำทุกอย่างใหม่หมดแล้วมันกลายเป็นว่ามันไม่สามารถจะเล่าเรื่องราวในนั้นได้อีกแล้วเนี่ยคือปัญหาส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นคือฉันรื้อ
อืม
แล้วฉันสื่ออารมณ์ไม่ได้เลยคือเพลงดนตรีไปทางเนื้อเพลงไปทางเมโลดี้ไปอีกทางอย่างเงี้ยพอ rearrange เขาไม่ได้คิดเรื่องว่าสุดท้ายอ่ะคือเพลงต้องสื่อสารคำถามคือ
เล่าอะไร
เราฟังตรงเนี้ยเพลงต้องสื่อสารหรือเปล่าแล้วไม่ต้องสื่อสารตามเนื้อเพลงก็ได้คือรู้สึกไหมฟังแล้วรู้สึกไหมแต่ที่แน่ๆนะในเพลง
เออ เออ
arrangement คือไม่มี dynamic
ถูก
ไปอย่างนี้
ถูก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 
ใช่ครับ Vocal Design ด้วย
อืม
แต่ว่ากลายเป็นว่าเขาไม่ได้หยิบ อะไรบางอย่างของเพลงออกมา เขาพยายามสื่อสารในรูปแบบใหม่ ในแบบที่เขาอยากนำเสนอ ให้มันเป็นการจดจำที่อบอุ่นขึ้นแต่ประเด็นคือ เขาลืมว่าจริงๆแล้วบางอย่างของเพลงมันถูกมันต้องถูกทำให้มันเข้าใจมากกว่านั้น
หายไป
เหมือนแบบเวลาเรา arrange ใหม่อะ โหมันเจ๋งสุดยอดเลย แต่ตอนนี้เรากำลังว้าวกับท่อนนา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 เข้าใจไหม
คือแค่นึกอย่างหนึ่งว่า แปลว่าอย่างเงี้ยถ้าเขาสมมติว่าเขาได้โจทย์เพลงถ้าเราเจอกันอีกหรือว่าเพลงอื่นนะแปลว่าเขาก็เหมือนเดิม มันแค่นั้นเองไงความรู้สึกว่าเขาจะตีความ
คือมันยากตรงคุณกำลังสู้กับ
จริงหรือเปล่าไม่รู้
bias ไงยิ่งเป็นเพลงดังเท่าไหร่มันมี bias อยู่แล้วว่าคุณจดจำอะไร
เออ
แล้วคุณจะแก้อะไรบางครั้งการฉลาดที่จะไม่แก้บางครั้งฉลาดที่จะแก้
เออ
บางครั้งโชว์กึ่นเหนือว่ากูแก้แล้วกูยกระดับมันได้อีกมัน
ก็มี ก็ต่างกัน
แปลว่าเพลงเนี้ย เขาแก้เขาเลือกที่จะแก้ถูกป่ะ
เลือกที่จะแก้เยอะมากๆใช้เมื่อกี้ที่บอกเบอร์หนึ่งบอกว่ามันคือการรื้อเลย
คนที่ทำ อ่า หรือเลยถูกป่ะ
รื้อเลย อันนี้คือรื้อเลยถูกไหม
อืม
จำแบบเดิมไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ
<laughs> ก็เรียกว่าอย่างนั้นเลยดีกว่า เราว่ามันจะไม่เกิดปัญหาถ้าเขาสามารถสื่อสารในสิ่งเขาต้องการ ให้เราเข้าใจได้เต็มที่แต่ตอนเนี้ยผมว่ายัง
ใช่